ร่วมงานครบรอบ 45 ปีใช่ไหมฮะ
45 45
ครับผมก็ผมรู้สึกดีใจนะที่ได้เป็นตัวแทนในงานวันนี้ ผมรู้สึกว่าแบบว่าผมกับโรบินสันเนี่ยทำงานร่วมกันมาตั้งแต่แรกๆเลยที่ผมเข้าวงการเลยครับผมก็ได้โอกาสจากทางโรบินสันเนี่ยได้แบบว่าเชิญชวนมาออกงานตลอด ทั้งงานต่างจังหวัดเองงานแบบว่าตามกรุงเทพปริมณฑล
อ่าฮะ
แทบทุกงานเลย แล้วก็มีงานแบบว่าพวก CSR อย่างเงี้ยฮะทุกปีเลยครับรู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาเป็นตัวแทน
สำหรับแบรนด์บริษัทเป็นไงบ้างสำหรับเก้าเอง
สำหรับผมก็เป็นแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะฮะที่แบบว่าอยู่คู่คนไทยมา แบบว่าเวลาเราไปไหนมาไหน เราก็จะแบบว่านึกถึงโรบินสันตลอดเวลาเราอยากช้อปปิ้งเราอยากจะซื้อของใช้หรือว่าอะไรผมคิดว่าคนไทยทุกคนเนี่ยคิดถึงโรบินสันตลอดครับ
อ่า จริงๆเดี๋ยวหลังๆนี้โรบินสันก็ปรับ ตัวให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนเมืองมากขึ้น มีทุกสิ่งทุกอย่างรวม
ใช่ ผมคิดว่าโรบินสันเนี่ยเขาแบบว่าเขาพยายามอัปเดตตัวเองอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของแบรนด์ของเขาเองหรือว่าตามห้างของเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเนี่ยเดินทางกับเขามาตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่ผมเริ่มเข้าวงการผมก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงแบบเยอะมากๆครับ
อ่ะฝากเลยครับสำหรับแฟนๆร้าน
ก็ครบรอบ 45 ปีโรบินสันนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้เป็นตัวแทนในวันนี้ ผมก็ขออวยพรแล้วกันครับ ขอให้โรบินสันเนี่ย อยู่คู่กับคนไทยเป็นนานๆ แล้วก็เป็นที่รักของคนไทยเป็นนานๆ แค่นี้แหละ
เวท โอเคครับเวทีแคทวอล์กเมื่อกี้เป็นไงบ้างฮะ
เขินนะฮะ
เออร้านราวเวทีนี้มานานหรือยัง
แต่ว่าจริงๆก้าวก็เป็นนายแบบมาก่อนนี่
ผมเป็นแบบโฆษณา ไม่ได้แบบว่าเป็นแบบเดินอะไรแบบเนี้ย
เออ
ค่ะ
ก็เวลาแบบว่าได้เดินแบบอะไรแบบนี้ก็ ถ้าสังเกตดีๆนะขาสั่นตลอด
อ้าวจริง จริงๆภาพก็คืออยู่ในวงการนี้มาสักพักเลยนะเรื่องการแฟชั่นเรื่องการเดินแบบนั่นนู่นนี่
บอกแล้วผมเป็นคนขี้อายครับ เวลาได้มีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้ต่อหน้าคนแบบเยอะๆผมก็นิดนึงนิดนึงฮะ
แต่ FC ก็มาเชียร์เยอะมากรู้สึกไงบ้างคะแบบ
ใช่รู้สึกดีใจครับ
ค่ะ
รู้สึกดีใจเพราะว่า เนี่ยแหละฮะเวลาผมเขินผมอายผมก็ มองหน้าพี่ๆน้องๆผมเนี่ยแหละก็ช่วยได้เยอะเลยครับ
แล้วไอตอนนี้คนยังเรียกคุณชายสรุตอยู่ไหมคะคุณชายสรุตอะไรเงี้ย
เนี่ยผมจะเล่าให้พี่ฟังว่า
อ่า
มาเลย
ตอนนี้ผม กลายเป็นว่าผมชื่อคุณสลุตไปแล้ว
อ่า
ล่าสุดผมไปตรังเนาะพี่วุฒิเนาะไปตรังก็แบบว่าคนที่ตรังเรียกผมสลุต แม้กระทั่งร้านติ่มซำแบบว่าเขาก็บอกว่าเรียกเนี่ยคุณสลุตคุณสลุตคุณสลุตแบบชอบมากรู้สึกดีใจฮะก็แบบว่า
เป็นไงบ้าง หลายคนละหลายคนอาจจะอินเพราะว่าตัวละครไม่เรียกเข้าแล้ว
ไม่เรียกเก้าแล้วอ่ะ ไม่เรียกเก้าแล้ว
ภาพจำเป็นคนสรุปไปแล้ว
ใช่ก็ รู้สึกดีใจครับว่า มันไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งเราจะแบบว่าเป็นตัวละครแล้วแบบว่าคน คนดูอะเขาจะชอบบทบาทที่เราแสดง
ค่ะแต่เป็นคุณชายเลยนะคะเป็นคุณชาย
ใช่แล้วเป็นคุณชายด้วยก็รู้สึกดีใจไปใหญ่เลย
แล้วเราต้องหล่อตลอดทุกวันเลยไหมคะเวลาออกข้างนอก
โอ้ไม่ขนาดนะพอ
ต้องเป็น
ผมถอดบทบาทคุณสรุตมาผมก็กลับมาเป็นไอ้เก้าแล้วฮะตอนนี้
อ๋อไอ้เก้าเหรอคะแต่หลายคนก็เชียร์เนาะกระแสจับคู่กับน้องพีพ
ใช่ อ๋
ี
อ
ชีวันยิ่งล่าสุดมันมีละครสั้นออกมาหลายคนก็ยิ่งจิ้นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่มันก็เป็น ละครสั้นที่ทางช่องแบบว่าอยากจะ ทำออกมาเพื่อขอบคุณแฟนๆครับผมใช่รู้สึกดีใจมากๆที่แบบว่าได้ไป ได้ทำอะไรแบบนี้ให้คนดูที่เขาแบบว่าอยากดูละครต่ออะไรแบบนี้ได้เห็นครับ
ล่าสุดไปสัม
อันนี้มันเป็นหลังจากจบหรือว่า
มันเป็นหลังจาก
มันเป็นเรื่องต่อหรือว่ามีลูกมีเต้าเนี่ย
ตอนวันนั้นที่บรีฟนะครับเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องราวหลังจากใช่
อันนี้คือถ่ายทำเพิ่มทีหลังไม่ใช่ตอนที่แบบถ่าย
ใช่ครับถ่ายทำช่วงที่ PR ละคร
อืม
วันสุดท้าย
อืมแสดงว่าเป็นเหมือนคอนชีวัน
ใช่ครับ
continue
ใช่ครับ
จริงๆมันเนื้อหามันเป็นประมาณไหน
เนื้อหาก็จะเล่าชีวิตคู่หลังจากในละครครับผมใช่
ค่ะ
ว่าจะให้เห็นว่าครอบครัวออกมาในรูปแบบประมาณไหนใช้ชีวิตกันอยู่ยังไงอะไรแบบเนี้ย
อย่างด้วยความที่มันเป็น
ใช่
continue มัน character ไงเพราะมันถ่ายมามันค่อนข้างจะปี2 ปีกว่าแล้ว
เรายังจำบรรยากาศฟินๆได้อยู่
ก็จำได้แหละฮะจำได้เพราะว่าผมก็คลุกคลีอยู่กับสลุตมากับชีวันมานานมากๆมันก็แบบว่ารื้อฟื้นแป๊บเดียวก็ได้
character ตัวละครก็เข้าได้เลย
ได้ครับ
ไอ้ละครสั้นนี่เล่นเป็นก้าวหรือเล่นเป็นสลุต
อ่า
เล่นเป็นคุณสลุตครับ
อ๋
เออ character
ครับ
อ
เข้าไงกับกระแสที่ผ่านมาเป็นไงบ้างก้าสำหรับตัวเก้าเอง
ก็มีทั้งหลายมุมหลายมุมมองมากก็ ผมก็รู้สึกดีใจฮะรู้สึกดีใจแล้วก็ผมอยากรู้สึก ขอบคุณทุกๆคนด้วยที่ช่วยกัน cheer up ละครของพวกเราทั้งโปรเจกต์เลยให้มันแบบว่าได้มาไกลขนาดเนี้ยรู้สึกอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนครับ ไม่ว่าจะแฟนแฟนๆละครช่อง3แฟนๆนิยายของละครชุดดวงใจเทวพรหมแล้วก็แฟนๆของน้องๆทุกๆคนด้วยที่เขาเอาใจช่วยพวกเรา ทุกคนตั้งแต่วันแรกๆเลยจนถึงวันสุดท้ายที่ละคร on air จบเขาก็แบบว่าอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยผมรู้สึกได้นะว่าเขาอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยก้าวไปได้ไกลพร้อมๆกัน ก็รู้สึกดีใจมากๆตรงนี้
แต่ตอนจบนิดนึงอาจจะมีบางคนแบบขัดใจตอนจบอะไรเงี้ย
เพราะอย่างหลายคน หลายคนมองว่าแบบชื่นชอบก็ชอบแต่บางคนก็เอ๊ะ
อ๋อ
มันมี
เอ๊ะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าทำไมมันอย่างนี้
ใช่
หรืออาจจะไม่ตรงบทประพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
มันใช่ๆผมก็ไป ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่ มีส่วนร่วมกับโปรเจกต์เนี้ยทุกคนเช็ค feedback ของตัวเองแต่ละฝ่ายทุกคนจริง ๆ แล้วก็พอ feedback มันออกมาอย่างเงี้ยเราได้แต่น้อมรับความจริงไปแล้วเราไม่รู้จะแก้ไขยังไงแต่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยได้รับ feedback ตรงนี้แล้วแล้วก็จะพยายามเก็บไปเป็นการบ้านของตัวเอง เพราะอย่างส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็แบบว่ามี feedback ที่แบบว่าผมต้องเก็บไปทำการบ้านเพิ่มเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงเรื่อง acting หรืออะไรหลาย ๆ อย่าง ผมเชื่อว่าทุกคนมีข้อผิดพลาดแล้วก็ทุกคนน้อมรับ แล้วก็จะเก็บไปเป็นการบ้านส่วนตัวของแต่ละคนไป
ก้าวเสียดายไหมกับกระแสที่มันปูมาตั้งแต่ต้นพอมาช่วงมันมีกระแสอีกด้านหนึ่งมาเหมือนกันอะไรเงี้ยเราเสียดายไหม
แสดงว่าก้าวก็
ก็เสียดายครับแต่อย่างที่บอกครับว่า เราทำอะไรไม่ได้ เราก็แค่น้อมรับแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บไปเป็นการบ้าน
อืม
เพื่อจะนำไปปรับปรุงในของส่วนแต่ละคนในอนาคต
อืม
ก็รู้สึก นิดนึงฮะรู้สึกนิดนึงว่าเนาะ
อ่ะอย่างใน part ของก้าวก้าวได้อ่านตัวนวนิยายที่เป็นเล่มไหมครับผม
ได้อ่านครับเพราะว่าผมก็ต้องทำการบ้านในส่วนตรงนี้แล้วก็ได้ไปดูแบบว่าในส่วนของ part อดีตของคุณพ่อมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ก็รู้สึกว่าแต่ตอนทำการบ้านนะทุกคนก็จะบอกว่าแบบว่าไม่ต้องแบบไปก๊อปอะไรเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็อ่านเพื่อแบบว่าอยากให้รู้เรื่องราวในอดีตแค่นั้น
อื ม
งั้นก็ตอนแสดงก้าวก็ดูมุ่งที่บท
จริงๆจริง
ไอ้นี่อย่างเดียวเลยบทอย่างเดียวเลยไม่ได้ part ของนวนิยายทิ้งไปเลย
ใช่ใช่ครับ
จริงๆก้าวได้คุยกับพี่คิงไหมเพราะด้วยความที่บทโทรทัศน์กับบทนิยาย
มันต่างกัน
คุณสรุตนะ character มันต่างกัน character ในนิยายมันจะดูเรียบร้อยเป็นทูตเป็นทูตแต่ว่าในบทโทรทัศน์มันจะดูแบบว่า รื่นรมเฮฮา
อ๋อ ก็ ผมคิดว่าทางทีมงานเขาอยากจะเพิ่มเติมอะไรบางอย่างให้มันแบบแตกต่างจากตัวนวนิยายแหละครับแต่เรื่องรายละเอียดลึกอะไรผมยัง
อืม
ไม่เคยปรึกษาจริงๆได้แต่แบบเวลาเรามีคำถามเกี่ยวกับตัวละครของเราหรือว่า dialogue ของเราหรือว่าในซีนต่างๆก็จะปรึกษาแค่นั้นเลย
อืม
ใช่
ไม่งั้นย้อนกลับไปวันที่เขาให้เราเป็นสรุตนะเขาต้องการให้คุณสรุตออกมาเป็นแบบไหน
ก็ในทิศทางที่ จริงๆคุณพี่คิงเขาไม่ได้ fix อะไรมากเลย
อ่า
พี่คิง
เออไม่จริง
เขาไม่ได้ fix อะไรมากเลยเขาแค่แบบว่าอยากให้น้องเก้า ลองดีไซน์ออกมาเองตามความเข้าใจของน้องเก้าเลยแล้วก็ขายงานให้พี่คิงไปแล้วอะไรที่มันไม่ใช่เขาก็จะปรับปรับค่อยๆปรับค่อยๆบอกตลอดเขาจะมันจะมาเป็นแนวนี้ครับ
ส่วนใหญ่เขาซื้อไหมที่เราเขาขายเราขายเข้าไป
ก็มีทั้งซื้อบ้างแล้วก็ให้ปรับนิดนึงปรับอะไรอย่างเงี้ยอย่างหลายๆอย่างอย่างเรื่องการพูดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นคนที่ บางทีค่อนข้างเสียงเด็กนิดนึงพี่คิงก็จะบอกว่าแบบว่า
เข้มกว่านี้
ขอให้มันเข้มกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยบุคลิกตรงนี้แบบ มันไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ปรับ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 กันไป
อย่างใน part ของเก้าเองเก้าเอาตัวละครจากบทโทรทัศน์กับนิยายรวมกันให้เป็นคุณสรุตยังไงบ้างตรงกลางมันตรงไหน
ผมตีความ จากซีน ผมตีความจากแต่ละซีนของเราแล้วก็รู้สึกว่า หน้างานอ่ะเวลาแบบว่าชีวันหรือว่าอะไรต่างๆมาเข้าหา mood บรรยากาศในซีนหรือว่า dialogue มันจะส่งต่อไปถึงอนาคตยังไงผมก็จะตีความระหว่างนั้นจะไม่ได้แบบว่ายึดติดกับ อดีตใช่ครับผมใช่เรา
แสดงว่าเก้าก็ติดตามกับคนที่เขาแสดงความคิดเห็นพอหลังอวสานแล้ว
อย่างที่บอกนะฮะว่าพวกเราเนี่ยเช็ค feedback กันตลอดเวลาทุก EP ด้วยซ้ำ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากครับ
อ่ะอีกกระแส
แม้แล้วก็แม้มันจะแบบว่าโดนวิจารณ์มากแต่ว่าเรตติ้งมันก็อยู่อันดับต้นๆใน5เรื่องรู้สึกยังไง
โอ้ ในส่วนนี้ก็ต้องขอบคุณก็อย่างที่บอกแล้วฮะว่า แฟนๆของทุกๆคนแฟนๆนิยายแฟนๆละครของช่อง3แฟนๆของทุกๆเรื่องเนี่ยเขาอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าเขาเอาใจช่วยพวกเรามากจริงๆเขาดูกันทุกๆตอนจนของน้องๆทุกๆคนมากจริงๆจนแบบว่าจนวันสุดท้ายที่มาถึงตอนของพรชีวันแล้วก็เขาจะส่งนิยายกลับสู่ละครทุกคนก็เอาใจช่วยกันมากๆอย่างที่บอกว่าผมอยากจะขอบคุณแฟนคลับในส่วนตรงนี้มากจริงๆ
แล้วอย่างคู่เรานอกจากหนังแล้วมีอะไรต่อที่เป็นละครเพราะหลายคนเรียกร้องมี
ยังมีจากหนังขออุบไว้ก่อนนะตอนนี้มีโปรเจกต์ใหญ่มาก
แต่เรามีโปรเจกต์ต่อกับพีพีไม่ใช่เหรอคะ
ๆใช่ฮะ
มัน
ไม่รู้ว่าน้องหลุดพูดไปหรือยังแต่ขอตอนนี้ผมขออุบไว้ก่อน
อืมเป็น
อ่า
ใช่
โปรเจกต์ยังไงเป็นการแสดงหรือว่าอะไรยังไง
มันเป็นแบบไหนแบบไหน
เป็น บอกไม่ได้ฮะแต่ผมจะไกด์ว่าเป็นโปรเจกต์คู่แล้วกัน
อ่า
ครับ
แต่ว่ากระแสเชียร์ให้มีเป็นแฟนกันก็เยอะเหมือนกันค่ะจากจิ้นคู่จิ้นเป็นคู่จริงอะไรอย่างงี้ชีวันกับคุณสโลด
ก็ต้อง
ดูค่ะติดตามตลอด
มีเวลาดูด้วย
ดูค่ะเชียร์มากคุณสโลด
ขอบคุณมากครับก็ ขอบคุณมากครับที่เอาใจช่วยพวกเราแล้วก็
ทำไมน้องเก้าดูเขินนะคะ
เขินแหละฮะ แล้วก็เอาใจช่วยพวกเราสองคนคอยตามเชียร์พวกเราสองคนก็รู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจก็ขอบคุณมาก
เอาใจช่วยเรื่องละครหรือว่าเรื่องอะไรคะ
เรื่อง การทำงานคู่เนี่ยแหละครับการ ก็ ทุกๆอย่างก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วกันฮะ
ค่ะ คือตอนนี้แฟนคลับเขาก็จะตัดคลิปเก่าๆที่เราเคยสัมภาษณ์นั่นแหละเอามาโบ๊ะบาใส่กันกลายเป็นเหมือนแบบว่ามันตรงสเปคของกันและกันตลอดเลยรู้สึกไงบ้าง
ครับ
ค่ะ
ก็จริงแล้วก็อย่างที่ผมเคยสัมภาษณ์หลายๆครั้งว่า ผมเป็นคนที่ชอบผู้หญิงขยันอะไรแบบนี้เป็นผู้หญิงน่ารักแบบ
เด็กกว่า เรียกหนู
คิดบวกมีพลังแบบมีพลังบวกอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่า น้องก็เป็นหนึ่งคนในนั้นที่แบบว่าค่อนข้างแบบมีนิสัยที่ผมชอบเยอะมากๆใช่
ชอบเยอะมากๆ
เราชอบ
หมาย
ชอบเยอะ
ไหมคะ
ถึงว่ามันตรง
ชอบเยอะมากๆ
ถือว่าตรงสเปคครับ
เวลาตอบคำถามแบบนี้มีความเขินไหมก้า
อ๋อ
เขินครับ
แสดงว่า
ก็เขินอยู่แล้วฮะ
พี่ก็ตรงสเปคดิ
ก็ส่วนใหญ่ผมไม่
พี่ก็ตรงสเปคดิ
ค่อยมีแบบว่าใครถามถึงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เวลามีคนถามมาก็เขินครับ
เสียงเชียร์มีผลไหมก้า
เสียงเชียร์เหรอฮะ
เสียงเชียร์มีผลไหม
ไม่รู้เหมือนกันเลยครับผมก็ไม่เคยมีบรรยากาศอะไรแบบนี้มาก่อนก็อย่างที่บอกแหละฮะอย่าไปกดดันอะไรน้องเลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า ปล่อยให้น้องได้ทำงานอย่างอิสระแบบ เดี๋ยวน้องจะเขิน
แต่ว่าเวลา
แต่ตอนนี้พี่เก้าเขินก่อน
เออ
พี่เก้าเขินกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้เขินกี่เปอร์เซ็นต์
เขินเยอะอยู่ครับ
จริงๆเวลาพอมันมีคนเชียร์มากมีคุยกับน้องไหมว่าเอ้ยคนเชียร์กันแบบเออถาโถม
เออ
ยังไงหรือว่ายังเอ๊ะอ่ะ
ส่วนใหญ่ผมจะเราจะไม่กล้าคุยกันเรื่องนี้แหละครับผมรู้สึกว่าแต่ก็จะผมก็จะแบบว่าบอกน้องว่าขอบคุณมากครับขอบคุณที่แบบว่ามีแต่แบบสิ่งดีๆที่แบบว่ามอบให้กันจนแล้วมันแบบทุกอย่างมันก็เลยแบบออกมาดีหมดเลย
อย่างพอทำงานด้วยกันตอนนี้มันยังเขินอยู่มั้ย
ใช่ เขินครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยมีโอกาสได้แบบว่าทำงานแบบใกล้ชิดกับผู้หญิงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
พอแบบว่าเราได้มาแบบเริ่มทำงานแบบต้องอยู่ใกล้ชิดกับน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นแบบบางทีแบบโอ้อยู่ใกล้กันมากๆเลย
มีวิธีมั้ยมีวิธีที่แบบยังไม่เขินจิก
จิกปลายเท้าฮะ จิกปลายเท้า
ตอนนี้จิกไหม
ตอนนี้
เออ
แล้วถ้าสมมติ น้องพีพีดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ทำไงดีคะ
ก็ขอบคุณน้องมากครับแล้วก็หาอะไรทานด้วยครับเย็นแล้ว
สัมภาษณ์เมื่อกี้มีโปะไหมคะ
ไม่มีฮะ
เออ
หลายโป๊ะนะ
ไม่มีโป๊ตรงไหนเลย
เออ
เออ
อ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งอย่าง Robinson 45เรากี่ขวบแล้วปีนี้
Happy birthday
30 ครับ
เออใช่นะ
30แล้วครับ
โอ้ยหน้าเราโกงอายุมากนะลูก
หมายถึงไปเกินอายุ
ยังดูเด็กยังดู
โกง
หน้าเด็ก
เด็ก
อายุ
มาก
อ๋อ
เก้า
ขอบคุณมากครับ
เอาเป็นยังไงบ้างปีนี้เป็นปีค่อนข้างที่พิเศษสำหรับไปทุกอย่าง
ตื่นเต้นมากๆเลยฮะไม่เคย30มาก่อนเลยในชีวิต
เอาเฮ้ย ไม่เอาไปเอาเลขสามเลขสาม
รู้สึกแปลกๆไหมผมก็ฟังจากคนรอบข้างมาเพราะว่าคนรอบข้างผมก็30อัพกันหมดแล้ว
เออ
อืม
เขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวเราก็จะเป็นอย่างนั้นเราก็จะเป็นอย่างนี้แต่สิ่งที่ผมสัมผัสได้เองตอนนี้นะคือแบบว่าหนวด
เออ
เรื่องหนวด
ทำไมอ่ะ
เรื่องเดียว
คือยังไงมันเป็นยังไงมันมาเร็วหรือยังไงก้าว
มันมาเร็วขึ้นนะปกติแบบว่าอาจจะวันสองวันที่แบบจะเข้ม เดี๋ยวนี้โกนเช้าตกเย็นก็เข้มละ
จริงเหรอมันมีผลขนาดนั้นเลยเหรอ เมื่อก่อนคือ
โอนวันหนึ่งเว้นได้ 2-3 วันได้
ไม่มีเลยเหรอ
เมื่อก่อนก็แบบว่าแค่2 วันหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืมเอานี่คือการหนวดขึ้นนี่คือเป็นปัญหาของชายวัย30
ใช่ แต่เรื่องอื่นนี่ผมยังรู้สึกว่าผมยังฟิตเปี้ยเหมือนตอน20
อื
ต้นๆเหมือนเดิม
เออแต่ถ้ามีความกังวลไว้เขาบอกพอเลขสามแล้วมันจะไปเร็วมาก
เรื่องอะไรบ้างคะ
อะไรไป
ตัวเลขมันจะไปเร็วมาก
ก็กังวลนะกังว ลแต่ก็
เออ
ทำอะไรไม่ได้แหละพี่
เออ
ปล่อยมันเป็นไปครับ
อ่ะย้อนกลับมาเมื่อกี้คำตอบเมื่อกี้อะไรเราฟิตฟิตเปียคืออะไร
ตรงไหนฟิต
ก็ทุกอย่างครับ
ทุกอย่าง
อาทิเช่น
ก็
ร่างยังแข็งแรง
ยังแข็งแรงอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
อ่ะ
กล้ามเหรอคะหรือซิกแพค
มือมือเขานะ
กล้ามก็พอฟิตบ้าง
เออ
ครับผม
อย่างเมื่อกี้เราบอกว่าเราอยู่ในแก๊งชาย
ใจ
วัย30มาก่อนเขาเตือนอะไรมาบ้าง
สิ
เขาก็เนี่ยแหละเดี๋ยวก็จะปวดนู่นปวดนี่แล้วแบบ
ฮะ
ไขข้อเหรอ
ใช่ปวดหลังปวดอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
เอออ่าในวัย30ที่ผ่านมาแฟนคลับค่อนข้างที่จะมากันหนาแน่นมากเรา ดีใจไหมยังไง
ก็รู้สึกดีใจครับที่แบบว่าตลอดช่วงวันที่
ย้ำตลอดใช่ไหม
9 วันที่ 7 8 9 กันยาที่ผ่านมาเนี่ยก็ผมได้มีโอกาสเดินทางไปเก็บโปรเจกต์วันเกิดส่วนตัวที่ แฟนๆทุกคนตั้งใจทำให้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยฮะที่ ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งเลยที่รู้สึกว่ามีพี่ๆน้องๆแฟนคลับมา ช่วยกันทำบุญเพิ่มมากขึ้นช่วยกันแบบมาหาตอนผมเก็บโปรเจกต์เยอะมากขึ้นจริง
พีพีไปด้วยไม่ใช่เหรอตอนเก็บโปรเจกต์อ่ะ
ๆใช่ฮะ
เออ
มา
เป็นไง
เขาไปถ่ายคู่หรือเป็นตากล้องให้เรา
หลายอย่างมากเลยฮะก็ เอาทั้งเค้กมาให้
แต่เค้กถูกใจไหมคะ
แล้วก็
เอาเค้กมาให้เดี๋ยวก่อนเล่าก่อนมีเค้กมาให้
รูป ทุ่งย่างครับ
มีเค้กมาให้แล้วมีอะไรอีกอ่ะ
แล้วก็มีถ่ายรูปเค้กวันเกิดให้อะไร
อ่า
อวยพรวันเกิดให้
มีของขวัญอย่างอื่นอีกไหมนอกจากเค้ก
บอกไม่ได้ฮะ
โอ้ยแหวนเหวินอะไรมีไหม
อะไรนะฮะ
แหวนเหวินอะไรพวกนี้มีไหม
ไม่มีฮะไม่มี
แต่ก็มีของขวัญอย่างอื่นให้ด้วย
มีครับมี
ส่วนข้าวเองเหรอซื้อของขวัญอะไรให้กับตัวเองบ้างตอนในวัยที่3
ก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรฮะไม่ได้ซื้อผมเป็นคนที่ไม่แทบไม่เคยซื้อของขวัญวันเกิดให้ตัวเองส่วนใหญ่ก็ อย่างปีที่แล้วก็จะแบบว่าซื้อที่ดินอะไรให้คุณพ่อคุณแม่เห็นคุณพ่อคุณแม่แบบอยากได้ไว้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วปีนี้คิดว่าอยากจะให้อะไรคุณพ่อคุณแม่
ปีนี้ยังไม่ได้คิดเลยครับ ใช่
อันอย่างปีนี้เราเป็นปีทองของเรา
ปีทองเลยเหรอ
เก้า ใช่เพราะว่าทุกอย่างมันดู success ไปหมด
ใช่เออเพราะว่าเป็น
ไม่อยากใช้คำนี้
ปีนพเก้าอะไรเงี้ย
อ่า
รู้สึกว่าอยากให้มันทองไปกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็คิดว่าเริ่มต้นแล้วกัน
อย่างวันเกิดปีนี้มันมหัศจรรย์สำหรับเก้ายังไงบ้าง ถ้าไม่นับเป็น
ก็อย่างที่บอกแหละครับว่า มีพี่ๆน้องๆแฟนคลับแบบเพิ่มมากขึ้น มีผู้คนแบบว่ารู้จักผมเพิ่มมากขึ้นมีงานดีๆอะไรอย่างเงี้ยไหลมาเทมาให้ผมเพิ่มมากขึ้นอะไรแค่นี้ผมก็รู้สึกดีใจ
นอกจากทุกคนอวยพรเราแล้วเรามีอวยพรตัวเองไหม
รู้สึกดีใจ
ตั้งเป้ายังไงในชีวิต
ก็ รู้สึกดีใจฮะแล้วก็ผมอวยพรตัวเองเหรอฮะผมก็อวยพรว่าแบบ เอ้ยขอบคุณ ผมก็ขอบคุณตัวเองว่าขอบคุณมากที่แบบ พยายามตั้งใจทำกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่แบบว่ามีโอกาสได้ทำแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ก็ขอบคุณตัวเองประมาณนี้ครับแค่นี้จริงๆ
สุดท้ายขอบคุณแฟนๆที่เหนียวแน่น
ไอ้ คอย support เรา
แล้วก็
ก็ ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับตั้งแต่ แรกๆเลยตั้งแต่ผมเข้าวงการมาแรกๆเลยก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนที่รักในแบบที่ผมเป็นผมแล้วก็คอยติดตามผมคอยให้กำลังใจผมคอยสนับสนุนผมทุกๆอย่างแล้วก็คอยสนับสนุนเพื่อนร่วมงานผมทุกๆอย่างไม่เคยแบบขาดตกบกพร่องอะไรเลยก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ เดินทางมากับผมในทุกๆก้าวครับแล้วก็ให้อิสระผมเต็มที่เลย ผมก็สัญญาครับว่าจะตั้งใจทำงานในส่วนของตัวเอง ให้มากๆขอบคุณมากๆครับ